สวัสดีครับอ่าเดี๋ยววันนี้นะครับกลับมาพบกับณพงศ์นะครับ SOMYONG CARCENTER อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับอีกเช่นเคยนะครับซึ่งวันนี้นะครับเดี๋ยวจะนำรถเดิมๆเหมือนที่เคยรับปากไว้นะครับเป็นรถเดิมๆบ้านๆนะครับรถบ้านแท้ๆนะครับรถมือเดียวนะครับตัวนี้นะครับเป็นนิสสันนาวาร่า NP สามร้อย นะครับ Double Cab นะครับเป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า อี แอล นะครับตัวนี้รับประกันได้ว่าเดิมทุกจุดนะครับเดี๋ยวตามณพงษ์มาเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยสำหรับโฉมของ อี แอล นะครับมาดูกระจังหน้านะครับตัวนี้นะครับชุดโครเมียมนะครับแล้วก็สัญลักษณ์นะครับนิสสันนะครับมาพร้อมกับตัวนี้กระจังหน้านะครับเป็นสีเทานะครับเงานะครับรักษาง่ายแน่นอนนะครับส่วนไฟหน้านะครับตัวนี้เป็นชุดเดิมโรงงานเลยนะครับสวยใสไร้ริ้วรอยนะครับเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับตัวนี้อ่าเดี๋ยวไล่ลงมานะครับด้านล่างนะครับสำหรับด้านล่างนะครับเป็นไฟตัดหมอกนะครับจากโรงงานเลยนะครับอ่าส่วนล้อนะครับตัวนี้เป็นแม็กอลอยเดิมโรงงานนะครับขอบ สิบหก นะครับมาพร้อมกับยางบริดสโตนนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะครับคันนี้ใช้กันยาวๆเลยส่วนตัวนี้นะครับเป็นกระจกมองข้างนะครับมาพร้อมกับชุดโครเมียมทั้งอันเลยนะครับไฟเลี้ยวนะครับอยู่ตรงกลางนะครับค่อนข้างโดดเด่นนะครับและไล่ลงมานะครับด้านล่างนะครับตัวนี้บันไดข้างนะครับเป็นบันไดเดิมโรงงานเลยนะครับยังไม่มีริ้วรอยเลยนะครับค่อนข้างสวยเลยนะครับส่วนมือจับนะครับเป็นชุดโครเมียมนะครับไล่มานะครับด้านหลังนะครับตัวนี้สัญลักษณ์นะครับ Carible นะครับตัวนี้อ่ามาดูด้านหลังเลยนะครับตัวนี้นะครับค่อนข้างสวยเลยนะครับบอกแล้วว่าเดิมใครที่หารถเดิมต้องคันนี้นะครับมาพร้อมกับกันชนนะครับตัวนี้เป็นชุดเดิมโรงงานนะครับและตัวนี้นะครับพิเศษเลยนะครับเป็นกล้องมองหลังนะครับจากโรงงานนะครับค่อนข้างสวยนะครับเดี๋ยวตัวนี้เรามาดูแม็กไลเนอร์นะครับเป็นของเดิมโรงงานนะครับซึ่งเป็นของนิสสันเลยนะครับสวยไหลไร้ริ้วรอยเลยนะครับตัวนี้ยังไม่มีรอยยุบรอยย่นนะครับรถคันนี้ไม่ผ่านการใช้งานหนักมากแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปดูออปชั่นนะครับในห้องโดยสารกันว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างตามณพงษ์มาเลยครับมาเดี๋ยวเรามาดูนะครับห้องโดยสารนะครับรับประกันได้ว่าคันนี้ออปชั่นเยอะแน่นอนนะครับอ่าเดี๋ยวณพงษ์ไล่จากเริ่มแรกเลยนะครับคอนโซลหน้านะครับเป็นคอนโซลเดิมเลยนะครับยังไม่มีริ้วรอยเลยนะครับเจ้าของเดิมรักษาดีมากนะครับมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยสูงสุดนะครับแอร์แบ็กหรือว่าถุงลมนิรภัยคู่หน้าเลยนะครับส่วนชุดเครื่องเสียงนะครับตัวนี้เป็นชุดเครื่องเสียงนะครับของ Kenwood เลยนะครับเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับ สี่จุดห้า นิ้วนะครับตัวนี้เป็นแอร์นะครับแอร์ออโต้นะครับตัวนี้เป็นแอร์ออโต้นะครับมาพร้อมกับเกียร์ manual นะครับหก speed นะครับตัวนี้และไล่มาดูนะครับพวงมาลัยนะครับสี่ก้านเป็นพวงมาลัย power และเป็นพวงมาลัย multifunction ในตัวนะครับรองรับกับเครื่องเสียงได้ทั้งหมดเลยนะครับหรือว่าตัวนี้นะครับมาไฮไลท์สุดเลยนะครับตัวนี้เป็นระบบ push start นะครับกุญแจเดิมโรงงานนะครับสองดอกนะครับซึ่งเป็นกุญแจมาจากโรงงานนะครับค่อนข้างแพงนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าสตาร์ทติดง่ายแค่ไหนนะครับเดี๋ยวมาดูเลยนะครับ เดี๋ยวนะ แก๊กเดียวติดเลยนะครับตัวนี้เป็นระบบ push start นะครับอ่าเดี๋ยวมาดูเบาะนะครับตัวนี้เป็นเบาะเดิมโรงงานนะครับเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับเดินด้ายสีขาวนะครับค่อนข้างโดดเด่นนะครับและเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนิดนึงนะครับห้องโดยสารฝั่งข้างหลังนะครับตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวมาดูห้องโดยสารด้านหลังนะครับตัวนี้นะครับก็เป็นเบาะเดิมโรงงานนะครับเดินด้ายสีขาวเหมือนกันนะครับและที่สำคัญนะครับตัวนี้มีช่องแอร์ด้านหลังด้วยนะครับสำหรับผู้โดยสารข้างหลังนะครับเย็นฉ่ำแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนะครับว่าตัวนี้มีกำลังเครื่องเท่าไหร่และมีอะไรน่าสนใจตามน้าพงษ์มาเลยครับอ่ะมาเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันนะครับสำหรับคันนี้นะครับเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องนะครับตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์นะครับ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับตัวนี้เป็นตัว อี แอล Caliber นะครับมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยสูงสุดเลยนะครับเป็นระบบช่วยเบรก เอ บี เอส นะครับอ่ะเดี๋ยวไล่มาดูเลยนะครับฝากระโปรงตัวนี้เป็นฝาเดิมโรงงานนะครับน็อตทุกตัวยังไม่มีการคลายตัวนะครับเม็ดอาร์คทุกตัวนะครับคานหน้านะครับยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นนะครับซึ่งตัวนี้รับประกันได้เลยว่าเดิมล้านเปอร์เซ็นต์นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูราคาค่างวดกันนะครับสำหรับนิสสันนาวาร่า NP สามร้อย สองจุดห้า อี แอล Caliber คันนี้นะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบหก นะครับปี ห้าเก้า จดทะเบียนปี สองพันสิบแปด นะครับปี หกหนึ่ง นะครับเอาราคาไปเลยครับ สี่แสนเก้าพัน บาทนะครับ สี่แสนเก้าพัน บาทนะครับคันนี้นะครับณพงษ์ให้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับหนึ่งปีแรกฟรีดอกเบี้ยนะครับส่งนะครับเพียงแค่ ห้าพันสองร้อย บาทเท่านั้นครับ ห้าพันสองร้อย บาทนะครับฟังไม่ผิดนะครับส่วนท่านใดนะครับอยากส่งปกตินะครับตลอดสัญญานะครับ เจ็ดพันสี่ร้อย บาท แปดสิบสี่ เดือนนะครับคันนี้ฟรีดาวน์ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับอยากได้คันนี้นะครับอยากได้รายละเอียดโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง แปด ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ สอง เก้า แอด ไอ ดี ไลน์ได้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่อยากดูรถคุณภาพดีๆเงื่อนไขดีๆฟรีดาวน์นะครับต้องดูที่ YouTube นะครับของ SOMYONG CARCENTER นะครับท่านใดที่ดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับคลิปหน้านะครับเดี๋ยวนพงศ์นะครับจะพารถดีๆเดิมๆคุณภาพดีๆนะครับบริการหลังการขายมาให้ชมอีกนะครับสำหรับวันนี้นะครับณพงศ์นะครับกราบขออนุญาตลาท่านไปก่อนสวัสดีครับ